นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ท่องเที่ยวธรรม เผยแพร่พระธรรมนำชมปูชนียสถานวันนี้พานมัสการและนำชมวัดถ้ำซับมืดตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับวัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรสถานที่สำคัญมีอะไรบ้างท่องเที่ยวธรรมพานำชมครับ วัดแห่งนี้อยู่ห่างจากอำเภอปากช่องประมาณ สิบแปด กิโลเมตร เราเดินทางจากอำเภอปากช่องเข้าสู่ถนนปากช่องลำสมพง กิโลเมตรที่ แปด ให้สังเกตด้านซ้ายมือมีป้ายวัดถ้ำซับมืด เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ จุดสังเกตง่ายๆก่อนถึงทางเลี้ยวจะมีโรงงานขนาดใหญ่ จากทางเลี้ยวเข้าไปจะเป็นถนนระหว่างชุมชน พื้นที่ทั่วไปรายรอบด้วยภูเขา มีไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง ใช้เวลาเดินทางจากอำเภอปากช่องถึงวัด ห้าสิบ นาทีครับ ถึงแล้วครับประตูทางเข้าวัด พื้นที่ด้านหน้านี้มีรูปหล่อพระศิวลีให้กราบบูชา เดินทางขึ้นเนินเขาไปอีก หนึ่งร้อย เมตรถึงลานจอดรถครับ วันนี้เราเดินทางมาถึงวัด สิบนาฬิกาครับ สถานที่นมัสการสักการะที่วัดมีดังนี้ หนึ่ง เจดีย์พุทธยานมุนี รัตนจารุธรรมานุสรณ์ ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอธิธาตุของบูรพาจารย์ สอง วิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สาม ถ้ำพุทธยานศิลาอาสน์ วันนี้ท่องเที่ยวธรรม นำชมเจดีย์และวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ จุดชมแรกนี้คืออุโบสถครับ ตั้งอยู่บนเนินเขาด้านตะวันออก มีต้นโพที่นำมาจากอินเดียปลูกไว้ด้านหน้า จุดชมที่สองที่จะเข้าไปนมัสการบูชาคือ เจดีย์พุทธยานมุนี รัตนจารุธรรมานุสรณ์ มีลักษณะเป็นเจดีย์ระฆังสีขาวคว่ำ เก้ายอด มีฐานเป็นสี่เหลี่ยม มีทางขึ้นลงทั้งสี่ด้าน ตั้งอยู่บนเขาด้านทิศตะวันออก โอบล้อมด้วยภูเขาทิศเหนือ ใต้ ตะวันตกครับ ประวัติวัดถ้ำซับมืด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นายอินตา สุขแสวง ได้บุกเบิกถางป่าเพื่อทำไร่ พื้นที่ทั่วไปเป็นป่าดงดิบ มืดคลึ้มตลอดวัน มีสัตว์ป่านานาชนิด มีน้ำซับจากแอ่งหิน ชาวบ้านได้ใช้ดื่มกิน จึงเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า ถ้ำซับมืด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หลวงพ่อศรีลา อิสริโก วัดป่าโพ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ได้เดินทางธุดงค์ปักกรดบำเพ็ญเพียรภาวนา ณ ที่แห่งนี้ นายอินตา สุขแสวง และชาวบ้านเกิดศรัทธา ได้นิมนต์ท่านอยู่จำพรรษา ได้ถวายที่ดินให้เป็นที่พักสงฆ์ ช่วยกันปรับปรุงถ้ำให้เป็นที่อยู่จำพรรษา สร้างศาลาหนึ่งหลังไว้เป็นที่บำเพ็ญกุศล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระครูญาณโสภิต มีญาณมุนี วัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่ศรีลา อิสริโก หลวงปู่ทา จารุธมฺโม หลวงปู่สุพิณ ปภสฺสโร หลวงปู่สุพี สุสญญโม ได้มาอยู่จำพรรษา ได้พาชาวบ้านพัฒนาวัดเรื่อยมา วัดถ้ำซับมืดตั้งอยู่เลขที่สอง หมู่ที่ยี่สิบ บ้านซับมืด ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นวัดราชฝ่ายอรัญวาสี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับหนังสืออนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุเป็นที่ตั้งวัด จำนวน ห้าสิบ ไร่ ทิศเหนือจะรดภูเขา ทิศใต้จะรดภูเขา ทิศตะวันออกจะรดไร่ชาวบ้าน ทิศตะวันตกจะรดภูเขา ประวัติหลวงปู่ทา จารุธมฺโม อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำซับมืด โดยย่อ หลวงปู่ทา จารุธมฺโม ท่านเกิดวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สี่ ปีระกา บิดาชื่อนายลี อารีวงศ์ มารดาชื่อนางเขียว อารีวงศ์ อุปสมบทอายุ สามสิบสี่ ปี วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที โดยมีหลวงปู่มี ญาณมุนี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เนียม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการถนอม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายา จารุธมฺโม แปลว่าผู้มีธรรมประดุจทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง หลวงปู่มี ญาณมุนี ได้มาอยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำซับมืด โดยมีหลวงปู่ทา จารุธมฺโม และหลวงปู่สุพี สุสญฺญโม ติดตามมาอยู่ด้วย ตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ทา จารุธมฺโม ท่านไม่เคยไปจำพรรษาที่ไหนอีกเลย มรณภาพ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านได้ละสังขารด้วยอาการสงบที่กุฏิอันเป็นที่พักประจำของท่าน เข้าสมาธิแบบสงบนิ่ง ไม่มีอาการขึ้นลงทางธาตุขันธ์ ตรงกับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก หนึ่งร้อยแปด พระเกจิ ดอทคอม จุดสักการะนี้คือ วิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ตั้งอยู่ด้านหลังอุโบสถ เป็นวิหารหลังเล็กๆ รูปหล่อขององค์ท่านประทับนั่ง ประดิษฐานภายใน มีความงดงาม มีธูปไว้ให้จุดบูชาสักการะขอพร มีเซียมซีให้เขย่าทำนายดวงชะตากันครับ วัดถ้ำซับมืด ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานที่ที่พระสุปฏิปันโนได้แก่ พระครูญาณโสภิต หลวงปู่มี ญาณมุนี หลวงปู่ศรีลา อิสริโก หลวงปู่ทา จารุธมฺโม หลวงปู่สุพิณ ปภสฺสโร หลวงปู่สุพี สุสญฺญโม ได้มาปักกรดจำพรรษา บำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อแสวงหาธรรมอันสูงสุดและเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาวัด บอกสอนให้พุทธศาสนิกชนทำดี ปฏิบัติดี ถือว่าเป็นสถานที่ที่ควรน้อมมาสักการะ ระลึกถึงคำสอนคุณงามความดีของบูรพาจารย์ ท่องเที่ยวธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอสรรพมงคลจงมีแด่ท่าน สวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง